อ่ะมาแล้วครับในส่วนของการเล่นเกม Car Escape นะครับเอ่อตอนนี้ก็คือเลเวลของ Advance A นะครับ ในด่านที่ สิบเอ็ด เนี่ยเราไม่พูดมันทำเพลงนะครับ ก็เลยเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับ แก้ไขปริศนานะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ ในช่อง Standing Teacher ด้วยนะครับ ดูจากหน้าจอตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีรถคันสีขาวขวางอยู่หนึ่งคันนะครับ เราจะต้องมาทำการเลื่อนรถนะครับ เอาคันนี้ขึ้นไปก่อนเนาะนะครับ อันนี้ถอยมานะครับ ถอยมา อันนี้ถอยหลังมา กลับมาที่เดิมเหมือนก็ได้ครับ อันนี้มาหนึ่งหนึ่งอ่าเลื่อนขึ้นไป อันนี้ถอยหลังมาครับ ถอยมา อันนี้ไม่ได้อีก อ่ะ เลื่อนขึ้นไปครับ อันนี้ถอยหลังมา อ่า ไม่ถอยให้ผมอีก อ่า ถอยหลังมา อ่ารถสตาร์ทติดแล้วนะครับ อ่า เดินหน้าเลยนะครับ ขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ excellent นะครับ ในด่านนี้นะครับ มาในด่านต่อไปนะครับ ในด่านที่ สิบสอง เนาะ รถคันสีแดงออกไปทางขวามือนะครับ เออ อืมอืมอาจจะต้องใช้วิธีการ ถ้าขยับมางี้มันก็ติดใช่ไหมครับ ถ้า เออ ถ้าอันนี้มันก็ติดนะไปทางนี้ ทางนี้ไม่มีผลอะไรเลยนะครับ เลื่อนนี้ขึ้นมาครับ อันนี้ถอยมา นี่ไปเดินขึ้นบน อันนี้ถอยมา แล้วคันนี้เดินไปข้างหน้า โอเค สตาร์ทแล้วนะครับอ่ะไปได้เลยนะครับ ด้านขวามือนะครับ ในด่านที่ สิบสอง เนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นต่อกันในด่านที่ สิบสาม กันเลยนะครับ ในด่านที่ สิบสาม เนี่ย อืม เราจะต้องทำอย่างไรเนาะอ่ะคันนี้ลงมา คันนี้ขึ้นไป เพื่อจะเอาคันนี้ขึ้นไปนะครับ คันสีแดงมาจ่อเลยครับ นี่ถอยลงมาครับ ถอยลงมาให้สุดเลย สีขาวมาให้สุด ทั้งสองขาวเลยนะครับ คันนี้ถอยขึ้นไป อ่า สตาร์ทติดแล้วนะครับ ไปเลยทางด้านขวามือนะครับ อ่า มาในด่านต่อไปนะครับ ในด่านที่ สิบสี่ เนาะนะครับ ในด่านที่ สิบสี่ นั้น คันนี้ถอยลงมานะครับ ติด อ่า ติด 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 ไม่รู้จะไปทางไหน ติดครับ นี่ถอยมาปุ๊บ ปุ๊บ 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 อ่า เลื่อนไป กลับขึ้นมาครับ ไอ้กลับมาที่เดิม ถอยครับ ถอยครับ สตาร์ทติดแล้วนะครับ ในด่านที่ สิบสี่ ไปเลยนะครับ ในด่านที่ สิบสี่ นะครับ อ่า มาด่านต่อไป ด่านที่ สิบห้า เนอะนะครับ สีแดงไปทางซ้ายมือเนาะอ๋อ เพราะฉะนั้นเราต้องเอา อืมฮึ ปุ๊บ นี่คันนี้ขึ้นไปข้างบนก่อน สีขาวไปข้างหน้า ไอ้คันนี้ขึ้นไปข้างบนให้สุดเพื่อให้คันนี้มันถอยลงมาให้ได้นะครับ สีแดงปลดแล้วนะครับ เดินไปข้างหน้าก่อน ขึ้นไปนะครับ ถอยคันสีขาวมา คันสีนี้ถอยหลังไป อ้าว สตาร์ทติดแล้วนะครับ ไปเลยในด่านที่ สิบห้า เนอะ นะครับ อ่ะ หันต่อไปนะครับ ในด่านที่ สิบหก นะครับ ด่านที่ สิบหก นี้ อ่ะ เอาคันไหนไปก่อนดีวะ คันไหนไปก่อนดีเนาะ ถอยหลังมา ประชิดคู่นะครับ ประชิดคู่ อันนี้มาทางนี้เลย อ่า ขวางใช่ไหม อันนี้ไปทางนี้ อันนี้มาทางนี้ ถอยหลังมาปุ๊บ ได้แค่นี้แหละ อันนี้ถอยหลังไปก็ไม่ได้อีก ถอยหลังมาไปข้างหน้า ปุ๊บ โอเค ได้แล้วนะครับ เป็นด่านที่ สิบหก เนาะ หน้าต่อไปนะจ๊ะ โอเค ด่านต่อไปด่านที่ สิบเจ็ด นะครับ ด่านที่ สิบเจ็ด เออ สีแดงอยู่ไหนวะ เอาคันสีแดงอยู่ข้างล่างเรานี่เอง พุ่งไปข้างบนเนาะ ขวางตรงไหนดีวะ มันขวางสองคัน สีขาวขวางสองคันเนาะ เอาสีขาวมาตรงนี้ เออ อันนี้ขึ้นไปข้างบนไม่ได้อีก ลงมาข้างล่างไม่ได้อีก ไม่มีผลอะไรเลย สีขาวข้างบนก่อน อันนี้มา อันนี้ขึ้นไปข้างบน เพื่ออันนี้ที่สุด อันนี้ได้ถอยลงมาได้นะครับ อันนี้มาทางนี้ อันนี้ถอยหลังมา สีขาวถอยหลังไป โอเคนะครับ ในด่านที่ สิบเจ็ด เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห excellent เลยนะ มาในด่านที่ สิบแปด ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ รบกวนกดติดตามด้วยนะครับ ในช่อง Standing Teacher เนาะ นะครับ ในด่านที่ สิบแปด เนี่ยดูจากคันสีแดงนะ มีขวางหมด สาม คันเลยนะครับ เราจะต้องไปทางไหนได้บ้างนะ อืม คันนี้ขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ เอาคันสีนี้ขึ้นไป สีแดงขึ้นไปครับ อันนี้มาให้สุดเลยนะครับ ถอยหลังมา สองคันนี้ถอยหลังมา แล้วก็หนึ่งคัน สองคัน เรียบร้อยแล้วนะครับ พุ่งไปข้างบนเลยนะ ในด่านที่ สิบแปด นะครับ รอบในด่านที่ สิบเก้า นะครับ ด่านที่ สิบเก้า นี่ก็คือเราจะ ต้องเลื่อนคันไหนออกได้เนาะ เออ เราเอาคันสี มันขวางสองคันอะเราต้องเอาคันนี้ขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็เพื่อจะให้คันนี้มา ไม่ได้ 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 มาถอยหลังกลับไปนะครับ อันนี้กลับมาเหมือนเดิมนะครับ มาทางนี้ อันนี้ไปข้างหน้าครับ ให้คันนี้ไปข้างหน้า ปุ๊บ นะครับ เลื่อนอันนี้ขึ้นมาข้างบนนะครับ นี่ถอยหลังไป สีขาวไปต่อไปนะครับ สีนี้ถอย สีขาวดันหน้าไปนะครับ ผ่านแล้วนะครับในด่านที่ สิบเก้า เนาะนะครับ ในด่านที่ ยี่สิบ ครับ เราไปต่อกันที่ด่านที่ ยี่สิบ เลยนะครับ คันสีแดงอยู่ตรงไหนวะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันในส่วนของ เออเอาสีขาวต้องเอาสีขาวไปข้างหน้าใช่ไหมครับ เพราะนั้นก็ต้องเอานี้ ขึ้นมา อันนี้ถอยหลังไปนี่ขึ้นข้างบนกันครับ เพื่อให้คันนี้ถอยมา นี่ถอยอ่าไม่ได้ครับ ต้องขึ้นข้างบนเลยนะครับ ถอยหลังไปเนาะไม่ได้ต้องถอยหลังมาก่อนครับ เพื่อคันนี้ขึ้นมาข้างบน สีขาวไปคันนี้ สีแดงมาทางนี้ครับ สีขาวถอยหลังมา ทีนี้ถอยหลังไป สีนี้เดินหน้าไป สตาร์ทแล้วนะครับ ในส่วนที่ ยี่สิบ นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่ด่านที่ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามรบกวนติดตามด้วยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับคำคอมเมนต์ และการติดตามรับชมกันตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ